A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
Hello student, welcome back to the class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่นะคะ คือ Unit 2 Numbers Unit 2 Numbers บทที่ 2 นะคะ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขค่ะ ในหน้าที่ 46 นะคะ ก็จะบอกว่านักเรียนจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างในบทนี้นะคะ ในส่วนของคำศัพท์ก็จะมี numbers กับ animal นะคะ แล้วก็จะมีโครงสร้างประโยค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นักเรียนดูหน้าถัดมาเลยค่ะ หน้าที่ 47 นะคะ โอเคค่ะ first time นำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ในหัวข้อที่ 1 look and say ดูภาพและพูดตามนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านก่อนนะคะ แล้วให้นักเรียนอ่านตามครูไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย One cat แมวหนึ่งตัวนะคะ Two cats แมวสองตัว Three cats แมวสามตัว Four rats หนูสี่ตัว Five rats หนูห้าตัว Six rats หนูหกตัว มาต่อที่ภาพด้านล่างเลยค่ะ Seven dogs สุนัขเจ็ดตัว Eight birds นกแปดตัว Nine bats ค้างคาวเก้าตัว Ten ducks เป็ด10ตัวนะคะ ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นตัวเลข1ถึง10 นั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะคุ้นเคยกันแล้วนะคะ นักเรียนก็จะท่องกันบ่อยๆนะคะ ในช่วงอนุบาล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แต่เมื่อนักเรียนนะคะขึ้นมาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องรู้ตัวเลขมากกว่านี้อีกค่ะนะคะ นั่นก็คือเลขลำที่ 11 ถึงเลขที่ 20 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดหน้าต่อไปค่ะ หน้าถัดมานะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามครูเหมือนเดิมค่ะ 11 fish, 12 planes, 13 caps, 14 rats, 15 eggs, 16 frogs, 17 kites, 18 balls, 19 fans, 20 tops. อ่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งไปทีละช้าๆนะคะสำหรับหน้านี้นะคะสำหรับหน้านี้นะคะ ดูที่ภาพแรกนะคะ 11 fish ก็คือปลา 11 ตัวนั่นเอง 11 fish ต่อไป 12 planes 12 planes ก็คือเครื่องบินเท่าไหร่คะ 12 ลำนั่นเอง ต่อไป 13 caps นะคะ 13 cap ก็คือหมวกแก๊ปจำนวน 13 ใบนั่นเอง ต่อไปกลับมาภาพนี้นะคะ ย้อนมาภาพนี้ 14 rats นะคะ ก็คือหนูจำนวน 11 ขอโทษค่ะ 14 ตัว ต่อมา 15 eggs นะคะ ก็คือไข่จำนวน 15 ใบนะคะ 15 ฟองนั่นเอง ต่อไป 16 frogs กบจำนวนกี่ตัวคะ 16 ตัวนั่นเอง 17 kites ก็คือว่าวจำนวนเท่าไหร่คะ 17 นั่นเอง ต่อไป 18 balls ลูกบอลมีเท่าไหร่คะ 18 ลูกนั่นเอง และภาพนี้นะคะ 19 fans พัด พัดมีทั้งหมด 19 นะคะ และสุดท้ายนะคะ ลูกข่างนะคะ 20 ก็คือ 20 นั่นเองนะคะเรามาดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะคือตัวเลข 11 ถึง 20 นั่นเองที่ครูบอกว่าอยู่ป.1 แล้วนะคะ นอกจาก 1 2 3 แล้วเนี่ย เราต้องเริ่มตัวเลขต่อถัดไปก็คือ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 แล้วก็ 20 นะคะจำให้ดีนะคะนักเรียน ว่า 11 เขียนยังไง 12 เขียนยังไง 13 14 15 เขียนยังไงนะคะ อย่างเลข 11 12 เนี่ยจะเขียนไม่เหมือนเพื่อน แต่ถ้า 13 นะคะ ก็จะเป็น 13 เป็นจาก 3 มันไม่ใช่ 3 t นะคะ 13 นะคะ 3 w e n นะคะ แล้วก็ 14 15 16 17 18 19 นะคะ ดูตัวเลขให้ดีค่ะ ในส่วนหน้าถัดมานะคะ ในหัวข้อที่ 2 Practice in Pair นะคะ จับคู่ฝึกสนทนานะคะ แต่อย่างที่บอกว่าสถานการณ์นี้ยังไม่ปลอดภัยเนาะแล้วเราก็ต้องเรียนออนไลน์แบบนี้อยู่นะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะมาจับคู่ฝึกกันในห้องได้ ก็เดี๋ยวนักเรียนนะคะ มาฝึกไปพร้อมๆครูแล้วกันนะคะ เขาบอกว่า look at the picture, point and say นะคะ ให้ดูภาพนะคะ พร้อมทั้งชี้และพูดนะคะ โดยเขาเนี่ยรูปภาพในหน้าเขาจะให้ รูปภาพในหน้านี้นะคะ เขาจะให้จำนวนของสัตว์มานะคะ ว่าสัตว์ในแต่ละข้อเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่ และให้เราพูดบอกจำนวนนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในภาพที่ 1 ในภาพที่ 1 นะคะ ภาพที่ 1 คืออะไร เป็ดนั่นเอง เป็ดนะคะ เป็ดภาษาอังกฤษก็คือ ducks นั่นเองนะคะเรามานับดูกันว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัว one two three four five มีเป็ดทั้งหมด 5 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นภาพนี้ก็ต้องตอบว่า five ducks five ducks นะคะภาพที่ 2 ภาพที่ 2 นะคะ ก็คือนกนะคะ อยู่บริเวณรอบๆต้นไม้ เรามานับกันว่ามีทั้งหมดกี่ตัว one two three four five six seven eight nine ten มีทั้งหมด 10 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่า 10 birds 10 birds นะคะ โอเค ภาพที่ 3 ภาพที่ 3 นะคะ คือแมวมีกี่ตัว นับกันค่ะ one two three four five six มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ คำตอบก็ต้องคือ six cats six cats ต่อมาภาพที่ 4 กบนะคะ มีกี่ตัวนับกันค่ะ one two three four five six seven มีทั้งหมด 7 ตัวก็ต้องตอบ seven frogs seven frogs มาดูภาพข้อที่ 5 นะคะ นกในกรงมีทั้งหมดกี่ตัวคะ 2 ตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบ two birds two birds ต่อมานะคะในข้อ 6 ภาพที่ 6 นะคะ ภาพที่ 6ค้างคาวมีกี่ตัว one two three นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบ three bats three bats ภาพที่ 7 แมวกี่ตัวคะ 1 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตอบ one cat one cat ภาพที่ 8 หนู one two three four มี four 4 ตัวนะคะ ก็ต้องตอบ four rats four rats ส่วนภาพสุดท้ายนะคะ ผึ้งมีทั้งหมดกี่ตัวอ่านนับ one two three four five six seven eight มี eight นะคะ คือ 8 ตัว เวลาตอบก็ต้องตอบว่า eight bees eight bees โอเคเนาะนักเรียนคงเข้าใจง่ายๆนะคะ คือนับจำนวนนะคะ แล้วก็ตอบว่าสัตว์ชนิดนั้นมีจำนวนเท่าไหร่นั่นเอง ในหน้าถัดมานะคะ หน้าที่ 50 นะคะ ในหัวข้อ Study More กิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ในหัวข้อที่ 1 Look and Say ดูภาพและสนทนานะคะ เป็นเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเขาคุยกันค่ะเดี๋ยวครูจะมาอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ และนักเรียนลองอ่านตามครูนะคะ โอเคค่ะ ไปพร้อมๆกันเลย How many bees? How many bees?
Three bees. Three bees. How many frogs? How many frogs? Four frogs. Four frogs. How many cats? How many cats? Two cats. Two cats. โอเคค่ะสำหรับหน้านี้นะคะเป็นการสนทนาถามถึงจำนวนสัตว์นะคะว่ามีเท่าไหร่นะคะโดยจะใช้รูปประโยคคือ how many นะคะคือเวลาถามจำนวนเราจะใช้คำว่า how many นะคะและตามด้วยสัตว์ที่เราอยากจะถามนะคะว่า สัตว์จำนวนนั้นเนี่ยสัตว์ตัวนั้นนะคะมีจำนวนเท่าไหร่นั่นเองนะคะแล้วเวลาเราตอบนะคะก็คือขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะคะจำนวนก่อนขึ้นด้วยจำนวนของมันก่อนแล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ ชื่อสัตว์มันนั่นเองนะคะอย่างนี้ก็ถาม how many bees ผึ้งมีจำนวนเท่าไหร่นะคะผึ้งมีกี่ตัวผึ้งมีจำนวนเท่าไหร่นะคะเด็กผู้ชายคนนี้นับแล้วนะคะก็คือ one two three มี three ก็คือ3ตัวก็ตอบไปว่า three bees three bees ก็คือมีผึ้งจำนวน3ตัวนั่นเอง เหมือนกับภาพนี้นะคะเด็กคนนี้ถาม how many frogs frog แปลว่ากบนั่นเองนะคะก็ถามว่ากบเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดกี่ตัวนะคะเด็กคนนี้นับแล้วก็ตอบว่า four frogs four frogs นะคะก็คือมีกบอยู่4ตัวทีนี้เด็กผู้ชายเลยถามผู้หญิงกลับว่า how many cats how many cats นะคะก็คือ cat ก็คือแมวเนี่ย มีทั้งหมดกี่ตัวนะคะเด็กผู้หญิงก็จะตอบว่า two cats เพราะมีแมว2ตัวนั่นเองโอเคเนาะนักเรียนคงจะเข้าใจนะคะในส่วนของหน้านี้ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนในชั่วโมงนี้นะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะมาทำแบบฝึกหัดหน้า 55 ค่ะในหัวข้อ Let's Think คิดวิเคราะห์นะคะ ในหน้า 55 นะคะเขาให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นจับคู่ระหว่างจำนวนและภาพนะคะอย่างตัวอย่างที่เขาให้มานะคะผึ้ง มีทั้งหมด3ตัวใช่ไหมคะ one two three นะคะเขาก็โยงเส้นนะคะไปที่คำว่า three ที่แปลว่า3นั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองมาทำดูกันอย่างเช่นเป็ดนะคะเรามานับกันว่ามีทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่ one two three four five six seven eight nine ten นะคะเป็ดมีทั้งหมด10ตัวใช่ไหมคะก็คือ 10 10นะคะเราก็โยงนะคะไปหาคำว่า 10 เลยค่ะ โยงแบบนี้ไปเลยนะคะไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดก็ได้ค่ะโยงแบบนี้ไปได้เลยนะคะหรืออย่างนกนะคะนกในภาพนี้นะคะคือ one two three four five นกมีทั้งหมด5ตัวนะคะไปหาคำว่า five เราก็โยงไปแบบนี้เลย ง่ายๆเนาะหน้านี้หวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะ ในส่วนของหน้าถัดมานะคะ กิจกรรมเสริมทักษะในหน้า 56 นะคะ เขาให้นักเรียนนะคะ สนทนาว่านักเรียนเนี่ยมีสัตว์หรือมีสิ่งของอะไรบ้างนะคะ เขียนถามนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นประโยคคำถามที่เขาให้มาคือ how many จุดๆ do you have how many จุดๆ do you have นะคะ ตรงนี้ก็คือให้นักเรียนใส่นะคะ ว่านักเรียนต้องการถามว่าสิ่งนั้นมีอะไร ส่วนข้างล่างนะคะ เป็นตัวเลขนะคะ ตั้งแต่ 1 2 3 ไล่ไปเรื่อยจนถึง 10 นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างสมมุติหนูจะถามว่ามีสุนัขทั้งหมดกี่ตัวนะคะ หนูก็ต้องเขียนตรงนี้ว่า how many dog dog ที่แปลว่าสุนัขนะคะ หนูก็เขียนลงไปเลยว่า D O G S นะคะ how many dogs do you have คุณมีสุนัขกี่ตัวนะคะ สมมตินักเรียนบอกว่ามีทั้งหมด 3 ตัว นักเรียนก็วงตรงนี้เลข 3 ไป และเสร็จแล้วตรงนี้ทำอะไร พื้นที่ตรงนี้ทำอะไร ตรงนี้ให้นักเรียนนะคะวาดสุนัขทั้งหมด 3 ตัวนะ เข้าใจนะคะ หนูถามว่าหนูตรงเนี้ยให้หนูใส่จะว่าสัตว์หรือสิ่งของอะไรที่หนูนะคะ ต้องการจะถาม ส่วนตรงนี้ให้หนูวงกลมตามจำนวนที่หนูบอกว่าหนูมีเท่าไหร่ ส่วนตรงพื้นที่ที่ว่างบริเวณตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดรูปสิ่งของนั้นลงไป ถ้าตรงนี้หนูเขียน dogs ก็คือสุนัขหนูต้องวาดสุนัข ถ้าตรงนี้หนูเขียน fish นะคะ fish F I S H ตรงนี้หนูต้องวาดปลานั่นเองนะคะวาดเขียนให้ถูกแล้วก็วาดให้ถูกให้มันสัมพันธ์กันทั้งชื่อสัตว์สิ่งของนะคะจำนวนรูปภาพแล้วก็จำนวนตัวเลขให้มันสัมพันธ์กัน แค่วาดรูปเฉยๆนะคะ ไม่ต้องระบายสีนะคะ โอเคค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้านักเรียนสงสัยแบบฝึกหัดนะคะ ว่าต้องทำอย่างไร นักเรียนสามารถสอบถามครูผ่านทางไลน์ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye.